สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ขัดแย้ง แตกแยกรัฐบาลพลังประชารัฐ ขยายบานปลาย วิเคราะห์การเมือง ไม่ว่าคนในทำเนียบรัฐบาล ไม่ว่าคนในพรรคพลังประชารัฐ จำเป็นต้องทบทวนศึกษาถึงมูลเชื้อ อันก่อให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกทางการเมือง ทบทวนถึงราก ที่มาและการสะสมกระทั่ง ปะทุกลายเป็นความรุนแรงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือคำสั่งปลด2รัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง นั่นคือรูปธรรมอันเด่นชัด อย่างยิ่งที่สะท้อนความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ นายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ คำสั่งนี้สัมพันธ์กับสถานการณ์ญัตติขอเปิดอภิปราย รายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ เห็นได้จากการแถลงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามีการเคลื่อนไหว ล้มตน เห็นได้จากการแถลงจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าปฏิเสธว่าไม่มีอยู่จริง จากนั้นก็มีการตกลงร่วมระหว่างทำเนียบรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแสดงบทบาทในการทำความเข้าใจ และจัดพิธีกรรมให้กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากล่าวคำขอโทษพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยความมั่นใจว่า เรื่องนี้น่าจะจบ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีคือดัชนีชี้วัด เป็นการชี้วัดว่าเรื่องไม่ได้จบเพราะพระบรมราชโองการนี้ มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในฐานะนายกรัฐมนตรี เท่ากับเป็นความรับผิดชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่เพียงแต่เป็นการดำเนินการ หลังจากมีการกล่าวคำขอโทษ และคะแนนเสียงพรรคพลังประชารัฐเป็นเอกภาพ หากที่สำคัญมิได้ปรึกษาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่ในสถานะผู้รับทราบเท่านั้น หากมีการศึกษาหากมีการทบทวน ความในก็จะสัมผัสได้ในลักษณะบานปลาย นั่นก็คือบานปลายจากที่ขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัส เป็นระหว่างประยุทธ์กับประวิตรวงษ์สุวรรณ ตรงนี้ต่างหากที่แหลมคม และมีโอกาสร้อนแรง ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ปรับกลยุทธ์ลงพื้นที่ฐานเสียงพลังประชารัฐรัวๆโฆษกรัฐบาลโต้ยุบสภาย้ำอยู่ครบวาระ 20 กันยายน รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาล เมื่อ 19 กันยายนที่ผ่านมาเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะมีกำหนดการลงพื้นที่ตรวจราชการเยี่ยมเยียนประชาชนอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์หน้ามีกำหนดลงพื้นที่ตรวจราชการและเยี่ยมเยียนประชาชนติดตามปัญหาน้ำท่วมหลายพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยวันพุธที่ 22 กันยายนนี้ส่วนรายละเอียดของกำหนดการแต่ละจุดที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปนั้นยังไม่ลงตัวทางผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้หารือและสรุปกันอีกครั้งในวันที่ 20 กันยายนนี้อย่างไรก็ตามมีข้อสังเกตตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์มีคิวลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อ 12 กันยายนที่ผ่านมาจังหวัดชัยนาท 15 กันยายนที่ผ่านมาและชลบุรี 17 กันยายนและเตรียมลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยส่วนใหญ่จังหวัดที่นายกลงพื้นที่ไปล้วนเป็นพื้นที่ฐานเสียงของพรรคพลังประชารัฐที่มีรัฐมนตรีและสสของพรรคอยู่ในกลุ่มสนับสนุนนายกรัฐมนตรีเป็นหลักอาทิเช่นได้แก่นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมและสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐฐานเสียงจังหวัดสุโขทัยนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสสจังหวัดชัยนาทนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานและสสจังหวัดชลบุรีนายอิทธิพลขุนปลื้มรัฐมนตรีวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีเป็นต้นมาอย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์นั้นเกิดขึ้นท่ามกลางการจับตาว่าพลเอกประยุทธ์กำลังส่งสัญญาณเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในครั้งต่อไปหรือไม่ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเหลือวาระการดำรงตำแหน่งอีกปีกว่าก็ตามขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเองนั้นแม้จะมีภาพความเหนียวแน่นระหว่างกลุ่ม3ปออกมาก็ตามแต่ก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่เป็นระยะล่าสุดแต่งตั้งพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยานักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 11 น้องรักเข้ามาดำรงตำแหน่งเลขาธิการเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐอีกทั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ยังคงรั้งเก้าอี้เลขาธิการพรรค นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ก็ยังเป็นเหรัญญิกเหมือนเดิม รวมทั้งพลเอกประวิตรก็ยังคงเดินสายไปร่วมงานและพบปะกับบรรดารัฐมนตรีและสสเช่นกัน โดยในวันที่ 22 กันยายนนี้พลเอกประวิตรมีกำหนดการเดินทางตรวจราชการความพร้อมรับมือน้ำท่วม และการบริหารจัดการน้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้ง นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นเรื่องปกติภาระหน้าที่ของท่านนายก ต้องการเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ให้กับประชาชนรวมถึงได้รับทราบถึงความเดือดร้อนอย่างใกล้ชิด แต่ไม่ได้หมายความว่านายก ลงพื้นที่นั้นแปลว่าจะต้องมีการยุบสภา ถือเป็นคนละเรื่องกัน ไม่อยากให้หยิบยก การลงพื้นที่ของนายก โดยเฉพาะการเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วม มาเป็นประเด็นทางการเมือง ว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าจะมีการยุบสภา ยืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่ครบวาระ และไม่มีเหตุผลอะไรต้องยุบสภา เนื่องจากขณะนี้สสพรรค ร่วมรัฐบาลเองก็ยังให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นอย่างดี ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ข่าวลือ ข่าวปล่อย กรณียุบสภา เขย่าบัลลังก์ประยุทธ์จันทร์โอชา ความเชื่ออันก่อรูปพุ่งไปสู่แนวโน้มของการยุบสภา เป็นความเชื่อซึ่งไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล แม้ว่าความเชื่อเช่นนี้จะโหมประโคมโดยฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเป็นการชี้อย่างเป็นระบบจากนายนิพิฏฐ์ ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ประสานกับการอภิปรายอย่างเป็นรูปธรรมโดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุล ไม่ว่าจะเป็นการขยายและขยี้จากปมแห่งสภาวะสภาล่มต่อเนื่องติดๆกัน โดยขุนพลจากพรรคเพื่อไทยอย่างคุณสุทินคลังแสงและนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว กระนั้น ก็ต้องยอมรับว่าทุกปัจจัยมีรากฐานมาจากรัฐบาล มาจากความขัดแย้งระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับแกนนำสำคัญ ของพรรคพลังประชารัฐ กระทั่งมีการปลดรัฐมนตรีอันเป็นเส้นเลือดใหญ่ ทางการเมือง กระทั่งกลายเป็นปมใหญ่ที่ลากดึงเอาทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเข้ามาแสดงบทบาท ประจันหน้าปะทะกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ภาระหน้าที่เฉพาะหน้าของสสพรรคพลังประชารัฐ จึงอยู่ในสถานการณ์ต้องเลือกข้างระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ตรงนี้เองทำให้สภาพการในที่ประชุมรัฐสภาต้องมีอันบกพร่อง และขาดหายกลายเป็นสภาล่ม เพราะเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินสาย ไม่ว่าจะที่สมุทรปราการ ไม่ว่าจะที่ชัยนาท ไม่ว่าจะที่ชลบุรี ที่มีความจำเป็นต้องร่วมในการเดินสายไปด้วย เหมือนกับว่าการร่วมเสนอหน้าจะเป็นการสำแดงพลัง แต่ในเมื่อการสำแดงพลังก่อให้เกิดสภาวะสภาล่ม จึงกลายเป็นสัญญาณ ว่าต่อไปสภาอันเป็นจุดชี้ตาย กลายเป็นการเมือง ความร้อนทางการเมือง จากที่ประทุขึ้นในเดือนกันยายนจึงเด่นชัดว่ามีความต่อเนื่องไปยังเดือนตุลาคม และจะถึงวาระแห่งการชี้ขาดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน เมื่อมีการเปิดสมัยประชุม เป็นสมัยประชุมว่าด้วยพิจารณาร่างกฎหมายล้วนๆ พลันที่เดือนพฤศจิกายนมาถึง ทุกร่างพรบที่เสนอโดยรัฐบาลจะทรงความหมายและบ่งบอกราคาในทางการเมือง และนั่นหมายถึงชะตากรรมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา